โอเคทีนี้ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะ ซึ่งก็เอาตรงๆนะ เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยคิดเท่าไหร่นะว่าแบบผมจะกลับมาอัดเกมนี้อีก เพราะว่าไม่เห็นว่าแบบเขาจะมีอัปเดตมาจนกระทั่งประมาณเมื่อวานนี้เนอะซึ่งก็คือเขาได้อัปเดตแบบเรียกว่าเป็นอัปเดตใหม่นะครับ คือThe Hunt เนอะซึ่งก็คือเขาให้เราเนี่ย หนีออกจากที่นี่โดยใช้ประตูหลังที่ห้องย่อยนะเอ้ยที่ชั้นย่อยเหรอ เพื่อจะทำแบบเรียกว่าทำ quest ให้เสร็จเนอะซึ่งก็ยังโดยส่วนตัวคือแบบผมยังไม่ได้ไปทำการศึกษาก็ลองเล่นดูก่อนเลยเนอะ The Back Door เนอะ เออ ไม่แบบไม่ค่อยมีอะไรมาก ไม่ค่อยมีอะไรมาก ยังเปิดได้นะครับ เปิดได้เก็บ อุ้ยอะไรอะ อะไร ประตู-50เหรอ ไปสิ เปิด โอ้ เดี๋ยวก่อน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 ทำไมมันถึงมีเวลานับ 51คือเขาให้ผม speedrun เหรอ หรือว่าคือยังไง คือเขาจะให้ผม speedrun ใช่ไหมเนี่ยอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย ทางไหนเนี่ย ไม่มีทางเลย นี่เหรอ44เหลือ5วิ ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ทัน ไม่ทัน1วิ โอ้ อะไรเนี่ย มองอะไรไม่เห็น มีห้อง เข้าก่อน ผมไม่รู้นะ ผมเห็นอะไรก็ไม่รู้อะ โอเคนะฮะ นี่ก็ผมก็ได้ทำการเรียกว่าtry hard นิดหน่อยนึงแล้วก็ได้ทำการ complete ในส่วนของตัวThe HUNT Event ไปเรียบร้อยเนอะซึ่งก็ถ้าเรา complete เสร็จเนี่ยเราจะได้เป็นตัวachievement ตัวนี้ครับ ก็คือ escape the back door นะครับ ก็คือ เอาง่ายๆเนี่ย มันวิธีการเล่นของมันก็ถือว่าแบบไม่ค่อยซับซ้อนอะไรมากนะ คือแต่แบบผมเล่นดูทั้งเกมนะครับ คือเจอ monster อยู่แค่ประมาณ 4 ตัวไม่ก็ 3 ตัว ก็คือแบบตัวที่คล้ายๆ ambush ตัวสีแดงอะไรสักอย่าง ซึ่งเพื่อนๆน่าจะได้เห็นใน run นี้แหละ แล้วก็ ตัวอีกตัวนึงก็คือจะให้เรียกว่าไงดีอะถ้าแบบเรามองมันปุ๊บอะเราจะโดน damage นะครับ ซึ่งคือ วิธีการเล่นง่ายๆนะ คือเขาจะมีแบบเวลาให้เราจับใช่ปะคือที่เพื่อนๆเห็นคันโยกตอนแรกที่แบบผมข้ามไปอะคือ จริงๆแล้วตัวนั้นมันคือคันโยกเพิ่มเวลานะครับ คือตัวสีแดงที่อยู่ด้านล่างเนี่ยคือจำนวนเวลาเป็นวินาทีหรือนาทีนะครับ นี่ ผมสับปุ๊บก็กลายเป็น1นาที57นะครับ ซึ่งคือตัวคันโยกนี้เนี่ยมันจะแบบมาให้เรื่อยๆนะครับ มาให้เรื่อยๆ คือเราจะต้องสังเกตไปแบบ เป็นห้องๆแหละเนอะซึ่งก็จะแบบเพื่อนๆเห็นนะ คือผมก็จะพยายาม ก้มต่ำ นะครับ เพราะมันจะมีตัวที่แบบเพื่อนๆเห็นทางขวาแหละเนี่ย โอเค ตัวนี้ผ่านไปปุ๊บ ก็จะกลับมาเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีสีเขียวกลับไป พอผ่านเสร็จปุ๊บก็ไปต่อได้นะครับ แล้วก็ก้มต่ำไว้เนอะโอเค ไปต่อไปต่อไปต่อตรงนี้ก็ต้องรีบหน่อยนะครับ คือเราจะสามารถสังเกตได้จากเวลาบนหน้าปัดตรงนี้และ เพื่อที่จะสังเกตนะว่าถ้าแบบเราดูเวลาไม่ทันนะครับ คือเราจะรู้จาก ดนตรี background music นะว่าแบบมันจะเร้าแบบเรียกว่าเร้าอารมณ์ขึ้นเท่าไหร่นะ คือจากที่แบบผมเล่นเนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ50 ประตูนะครับ ซึ่งก็ โอเค เวลาผมไม่น่าจะเหลือเยอะมากแล้วนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เจอตัวไอ้นี่เลยแล้วดนตรีคือค่อนข้างที่จะเริ่มดังมากแล้วนะครับ โอเคโอเคโอเค อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น30วิ30วิ ปึ๊บเปิด มาอีกมาอีกมาอีกเร็ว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  โอเค พอมันไปปุ๊บก็จะมีโอกาสที่มันจะกลับมานะครับ แล้วก็ไป โอเค อย่างนี้คือไปแล้วนะครับ คือ ถ้าว่ายังไงดีอ่ะ มันเหมือนว่าแบบเป็นการสุ่มมากกว่าเนอะว่าแบบมันจะไปเลยหรือยังไม่ไปอ่ะ คือเราจะต้องรอดูสักแป๊บหนึ่งเพื่อสังเกตนะครับ แต่ว่า สัญลักษณ์ในการบอกมันจะมาหรือเปล่าคือ เหมือนกันกับตัวลัชนะครับ โอเค ไปต่อไปต่อ ตรงนี้ไม่มีนะครับ ตรงนี้ไม่มี โอเค โอเค มาห้องนี้ มาห้องนี้36โอเค ไฟกระพริบ มาไหม ไม่มานะครับ ไม่มา โอเค อย่างเงี้ย มาแล้ว อย่างเงี้ยว่า โอ๊ย เผื่อมอง โอเค มาแล้ว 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 คือแต่แบบเพื่อนๆเห็นนะ คือไอตัวนั้นแบบผมเผลอมองไปอ่ะ เราสามารถสังเกตได้ง่ายๆเลยนะ คือถ้าแบบเราหันไปมองแล้วแบบไปโดนอะไรสักอย่างแบบ อยู่ damage มันกินอะไรอย่างเงี้ย มันคือ มันแปลว่า คุณไปมองมันเนอะ คือ วิธีการจัดการง่ายๆคือเราแบบเราพยายามก้มมองลงพื้นเข้าไว้แค่นั้นแหละ โอเค เวลาผม น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 20 วิ โอเค 10 วิเหรอนั่นนะ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้คือแบบค่อนข้างฉิวเฉียดกว่าที่แบบผมคิดไว้ค่อนข้างเยอะมากนะ โอเค ไปครึ่งทางแล้วนะครับ นี่ก็จะโผล่มาอีกถ้ามันกระพริบรัวๆอย่างนี้เนอะ โอเค เปิดประตูก่อน แล้วก็ไปนะครับ ปึ๊บ โอเค แต่ว่าไอ้เมื่อกี้คือแบบมาค่อนข้างเร็วมากนะ แล้วก็ผ่านมาอีก ปึ๊บ แล้วก็ไปละ อย่างเงี้ย เสียงมันจะค่อยๆ เรียกว่าเงียบลงเรื่อยๆกันเนอะ โอเค อันนี้ก็ไปเป็นห้องที่-27นะครับ โอเค แล้วก็ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ มันก็ต้องเป็นฝั่งนี้แล้วแหละ เดี๋ยวก่อน <laughs> ทำไมถึงมีแยกเยอะจัง ดนตรีมันดังเวลาผมจะหมด เร็ว เร็ว 20 วิ แน่เลย เสียงมันดังมาก โอเค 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 23 วิ 23 วิ โอเคอุ้ย โดนไปเต็มๆ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม่ขยับโอเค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 ยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรมากนะครับ มีประตูหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวประตูนี้ไม่ใช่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 นะฮะ โอเคห้องนี้นะครับ23เนอะ ไปเร็วเปิด โอเคมันมาเสียงอะไรแตกเงี้ย มายัง โอเคมาแล้ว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  ปึ๊บผ่านไปกลับมาไหมกลับมานะฮะแล้วก็ผ่านไปอีกรอบนึง โอเคไปแล้ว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 นะครับ คือเห็นเหมือนมาไปฝั่งนี้เลยอะ ไม่ชัวร์ว่าฝั่งไหนโอเคตรงนี้นะครับ-22เนอะ โอเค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 -21เหลือเวลาอีก29วิโอเคโอเคโอเคตรงนี้1นาที เกือบไม่เห็น คือบางทีมันจะอยู่ในจุดที่แบบเรามองแบบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนอะก็ต้องฟังจากเสียงตัวที่มันติ๊กด้วยแหละเนอะ โอเค-18นะครับไปต่อเนอะ โอเค-17โอเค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 ไปต่อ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  ที่เปิดโอเคอันนี้มีตู้แต่ผมคิดว่าผมไม่ทันอุ้ย ผมเดินย้อนมาใช่ป่ะเนี่ย โอเคโอเคโอเคผมเดินย้อนมา เหลือเวลา1นาที10วินะครับแล้วก็ลดลงเรื่อยๆโอเคนี้ทางตันทางตันนี้ไปได้นะครับ-15 14โอเคด้านล่างนะครับ13โอเคโอเคโอเคไปต่อไปต่อไปต่อนะครับ12 11 11คือเวลามันเริ่มไอ้นี่แล้วอะ โอเคผมเข้าก่อนผมเข้าก่อน <laughs> คือเหมือนว่ามันจะไม่มีไอตัวแบบ ไอตัวที่มันจะแบบอยู่ในตู้เนอะเป็นผีสิงตู้อะไม่ค่อยมีนะครับเหมือนว่าจะไม่มีด้วยแหละเนอะ โอเค เหลือ20วิผมไม่ทันแน่เลยอย่างนี้ เอ้ยอย่ามอง9วิ คือผมจะไม่ทันจริงๆ10วิ ไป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 9โอเค8 7คือตรงๆนะ คือรู้สึกเหมือนเหนื่อยจริงๆ อุ้ย5ไป โอเค4นะครับ4โอเคมันกระพริบอย่างนี้คือมันจะมาเนอะ3มาปะ ผมไม่ได้ยินเสียงครับ ผมไปแล้วกัน มันเสียงเกิน เดี๋ยว เสียงดนตรี background music มันดังเกินผมไม่ได้ยินว่ากุญแจอยู่ไหน ปิด ปิด ปิดไอ โอเค ได้กุญแจมาแล้ว ได้กุญแจมาแล้วสอง เปิด ห้องสุดท้าย ห้องหนึ่ง สับเวลาเพิ่ม โอเคนะ รอดแล้ว แต่คือคำถามคือ มันคืออะไรอะดิตรงเนี้ย คือคราวก่อนอะผมซื้อไปได้แล้วแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนอะ แต่ว่าผมก็ไปประตู000แล้วกันเนอะ โอเค เรียบร้อยนะ แต่ว่าคำถามเนี่ย คือมันจะมี continuing run กับ skip intermission เนอะซึ่งก็คือในที่นี้หมายความว่าแบบผมจะไปเกิดอยู่ที่ประตู000ใหม่เนอะซึ่งก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่แบบผมรู้นะ คือพอผมกด skip intermission อะคราวนั้นแบบผม complete ไปได้แล้วนะ คือผมไปเกิดอยู่ที่ตัวประตูห้องที่ศูนย์น่ะ ก็คืออยู่ในโรงแรมแบบตัวเกม Doors โดยปกติเนอะซึ่งก็ รอบนี้คือผมจะไม่ลองกดคลิกดูบ้างนะ แต่ว่าก็ โอเค Cut Scene เนอะ แล้วเข้ามาที่ hotel โอเค เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็ ประมาณนี้แหละเนอะซึ่งก็ถือว่าแบบเรียกว่าได้ว่าทำการ complete ในส่วนของตัว เรียกว่าbackdoor escape เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กลับมาเกิดในตัวในส่วนของตัวแบบเกมประตูโดยปกติเหมือนเดิมเนอะงั้นก็จบคลิปเท่านี้กันนะฮะ ก็ฝากกด like กดแชร์ กด subscribe นะครับ สวัสดีครับ